กุหลาบหินที่เกิดจากการวางใบนะคะ แล้วมีลูก มีลูกเล็กๆแบบนี้นะคะสำหรับ ที่ยังไม่มีเวลานะคะนำกระถางลงมาปลูก เราก็สามารถใช้ถาดนะคะในการปักชำเพาะปลูกเอาไว้ก่อนได้นะคะ ก็ หลังจากที่พินิจปลูกไว้ในถาดเพาะชำนะคะ ตอนนี้ก็เจริญเติบโตนะคะ ได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ อวบสมบูรณ์ดีนะคะ กุหลาบหินในการเพาะปลูกทำได้หลายวิธีนะคะ การล่อรากแบบนี้ก็เป็นการล่อรากนะคะ ที่ที่เหมือนกันนะคะ เราใช้ขวดพลาสติก ตัวนี้ก็ล่อรากได้นะคะ เมื่อมีรากเราก็นำไปปลูกได้นะคะ ส่วนผู้ที่วางใบ วางใบเอาไว้นะคะ แล้วเกิดลูกก็คือตัวนี้นะคะ ที่เราวางใบเอาไว้ แล้วเกิดลูกขึ้นมา อันนี้ลูกยังเล็กอยู่นะคะ เมื่อเกิดลูกขึ้นมาแล้ว เรายังไม่มีเวลาที่จะนำกระถางลงมาปลูกนะคะ เราก็ใช้ถาดถาดที่มีหลุมเยอะๆนะคะ ในการเพาะ ชำกุหลาบหินนะคะ ลงในถาด ตอนนี้ก็ สมบูรณ์ดีนะคะ ตัวที่พินิจชำเอาไว้นะคะ อันนี้ พร้อม ที่จะเปลี่ยนลงกระถางได้แล้วนะคะ ก็ทุกต้นอวบอันนะคะ ก็สมบูรณ์ดี ก็มาดูวิธีการนำออกจาก หลุม หลุมเพาะปลูกนะคะ และนำมาลงในกระถางปลูกนะคะ ตัวนี้ พี่นิดก็จะใช้กระถางที่ทำเองนะคะ ตัวนี้เป็นกระถาง ซีเมนต์นะคะ ที่เราทำเองนะคะ ก็จะ นำกุหลาบหินตัวนี้มาใส่ลงในกระถางนี้นะคะ ก็ สิ่งที่จะต้องมีก็มะพร้าวสับ รองก้นกระถาง ดินปลูกนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็นำมะพร้าวสับ รองที่ก้นกระถางก่อนนะคะ อ่าประมาณนี้ อ่าเสร็จแล้ว ก็นำดินที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ดิน ดินที่เราเตรียมเอาไว้ย้ายกุหลาบหินจากถาดเพาะนะคะ ลงมาใส่กระถางนะคะ ใส่ดินไปอพอประมาณสัก สามส่วนสี่นะคะ เหลือที่ว่างด้านบนเอาไว้โรยหินด้วยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำกุหลาบหินนะคะ อ่า ที่เราปลูกไว้ในถาดเพาะนะคะ มองเห็นไหมคะ ตัวนี้นะ อันนี้ตักมาเลยค่ะ ตักมาเลยนะคะ สมบูรณ์ดีนะคะ อวบอันสมบูรณ์ดีตัวนี้นะคะ อันนี้ ก็นำมาวางไว้ก่อน เดี๋ยวปลูกทีเดียวเลยนะคะ ตัวนี้พี่นิดจะจับรวมนะคะ จับรวม อ่า สามชนิด สามชนิดมารวมอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ เมื่อไม้โตสมบูรณ์แล้วหลังจากที่ อ่า เกิดจากการวางใบและมีลูกเกิดขึ้นมา เราก็นำมาไว้ในถาดเพาะเสร็จแล้วเราก็จะย้ายกระถางกันนะคะ อ่ะ ตัวนี้ วาง อ่า คร่าวๆเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราปลูกทีเดียวเลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้แพนด้านะคะ ใช้ไม้ใหญ่สักต้นนึง อ่ะ รากเยอะนะคะ ตัวนี้ ใช้สาม สามหลุมก็พอนะคะ เปลี่ยนกระถาง ปลูกลงไปเลยนะคะ เบาๆนิดนึงนะคะ อ่า กุหลาบหินบางตัวมีความเปราะนะคะ น่าจะพอนะคะ สาม สามหลุมนำมาปลูกในกระถาง ก็เติมดินลงไปนะคะ ดินที่เราเตรียมเอาไว้ก็จะมีส่วนผสมของ อ่า ดินร่วนนะคะ ขุยมะพร้าว แกบดิบ แกบดำนะคะ มูลไส้เดือนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ ประมาณนี้ น่าจะพอดีนะคะ สามหลุมนำมาเปลี่ยนลงในกระถางเดียวนะคะ เสร็จแล้ว ก็โรยหินนะคะ โรยหินลงไปด้านบน หินตัวนี้ใช้โรยเฉพาะด้านบนนะคะ ไม่นำลงไปผสมดินปลูกนะคะ อ่ะประมาณนี้ได้แล้วนะคะก็ได้กุหลาบหินที่เราได้ขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนขึ้นมานะคะทำได้เองนะคะตัวนี้เพื่อนๆเกิดจากการวางใบนะคะวางใบแล้วเกิดลูกเล็กๆนำมาปลูกเอาไว้เมื่อเติบโตเราก็เปลี่ยนกระถางนะคะเปลี่ยนได้ประมาณนี้ก็สวยงามนะคะอันนี้ตัวนี้แพนด้านะคะแพนด้ากลีบลำดวนนะคะแล้วก็มีกุหลาบหินเล็กๆแทรกขึ้นมาอีกนะคะอ่าเสร็จแล้วอันนี้ อ่าก็มาอัปเดตให้ดูนะคะว่าที่เราเพาะไว้ในถาดเพาะชำนะคะ ก็สมบูรณ์ดีพี่นิดก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะนำมาเปลี่ยนลงกระถางนะคะวันนี้ก็มา ทำตัวอย่างให้ดูนะคะก็สำหรับไลฟ์นี้ ก็คง เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ชอบใน เรื่องของ succulent นะคะในเรื่องของกุหลาบหินนะคะก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวพี่นิดจะปลูกให้หมดนะคะก็ สำหรับไลฟ์นี้ก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ